รู้สึกนะครับ ตั้งแต่ที่ได้เข้ามาอยู่ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภา พ.ศ. 2562 นะครับ ความรู้สึกแรก ๆ เลยนะครับ ผมเป็นคนจังหวัดนครพนมมาไกลมาก ถามว่าความรู้สึกตอนนั้นห่างจากบ้านมาที่หนึ่งเลยครับ คิดถึงบ้าน แต่ถามว่าคิดถึงบ้านเนี่ยทำไมต้องมาคิดถึงตอนเป็นทหารด้วย ตอนที่ยังไม่เป็นทหารไม่เคยเข้าบ้านครับ ถามว่าตอนที่ยังไม่เป็นทหารเนี่ยคำว่าแม่เนี่ยไม่เคยพูดออกจากปากครับ แต่ตอนมาเป็นทหารคิดถึงแม่ทุกวันเลยครับ นะครับ ถามว่าแรก ๆนะครับก็มีบ้างท้อเหนื่อย เพราะอะไรครับ เพราะทั้งชีวิตไม่เคยเจอครับ ถามว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนครับ เสียงนกหวีดเป่าทีนี้ไม่หมอบก็ลุกครับ ถามว่าตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ฟันไม่ทันได้แปรงเลยวิ่งก่อนนะครับ นะถามว่าในห่วงของการฝึกนะครับกับผมเนี่ยคิดอยู่ในใจตลอดเลยว่าทำไมมันยากจังเลยทำไมมันยากยากนะครับแต่ถามว่าฝึกไปนานๆนะครับมันอยากจะบอกเลยว่า ถามว่าถ้าใจเอาจริง ๆ มันก็ง่าย ถ้าจะพูดแบบพื้นๆเลยไม่ง่ายไม่ยากสรุปงากครับ นะฮะและถามว่าการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ จากที่ผมมาเป็นทหารสมัยก่อน ผมก็เป็นเด็กแว้นคนหนึ่งนะครับ ไม่เคยเข้าบ้านเมาเตะครับ ถามว่าช่วงหนึ่งก็ได้เคยไปทำงานนะครับ ถามว่าการทำงานมันไม่มีระบบระเบียบครับ ถามว่าการทำงานของผมเนี่ยศุกร์เมาเสาร์ถอนอาทิตย์นอนจันทร์ลาครับ แต่ถามว่ามาอยู่นี่นะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีระเบียบวินัยนะครับ สิ่งที่หนึ่งเลยนะครับ การที่เปลี่ยนแปลงของร่างกายของผมเนี่ยมาแรก ๆ เลยลาบาเดี่ยวตัวเนี้ยครับ ผมดึงไม่ขึ้นสักทีครับ แต่พออยู่ไปสักพักนะครับ จากที่ดึงข้อไม่ได้เลยนะครับ จากที่เทสร่างกายอะไรเลยไม่ได้สักทีนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยครับ
เดี๋ยวสมัครต่อนักเรียนในสิบเลย
ฮะ และถามว่าสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแรงตัวเองนะครับ แต่มันเกิดจากแรงผลักดันมองเห็นเพื่อนข้างๆเขาทำได้ ผมก็ต้องมีใจฮึดสู้แล้วเออเขายังทำได้กูต้องทำได้นะครับ ถามว่าถ้าไม่มีเพื่อนเลยนะครับ ตัวกับผมเองไม่สามารถทำได้แน่นอนนะครับ เพราะมันไม่มีแรงผลักดันหรือว่าผู้ต่อสู้นะครับ และสิ่งที่ผมได้จากการเป็นทหารเลยนะครับ สิ่งที่หนึ่งเลยนะครับ การเป็นระเบียบวินัยสองความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ และวิชาทหารต่างๆนะครับ และการที่เป็นทหารเนี่ยได้อะไรมากกว่าที่คิดจริง ๆ ครับ ผมยอมรับเลยว่าได้อะไรมากกว่าที่คิดจริง ๆ ถ้าท่านไม่เคยเจออะไรท่านก็จะได้เจอ ถ้าท่านไม่เคยกินอะไรท่านก็จะได้กินครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างสิ
อย่างที่เช่นผมยกตัวอย่างครับ
เออ
แกงเขียวหวานถั่วเขียวครับ นะฮะ ผมก็งงจริงๆว่ามันเป็นการประหยัดเวลาหรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับแต่พอแกงเขียวหวานเนี่ยยังไม่พิสดารจะเท่าไหร่ครับเป็นการประหยัดเวลายิ่งกว่านั้นคือไข่กรอบครับ ไข่กรอบเนี่ยผมไม่เคยกินจริงๆทั้งชีวิตเนี่ยแต่ผมก็นึกอยู่ว่าไข่กรอบเนี่ยเรากินทั้งเปลือก มันจะเป็นอะไรไหมวะ แต่ถามว่าไข่มันอยู่ในท้องไก่ไก่ยังไม่เป็นอะไรอยู่ในท้องเราก็คงไม่เป็นอะไรเช่นเดียวกันครับ นะฮะ
ล้างลำไส้ไงน้อง
สรุปแล้วคือเขาสอนให้เอาตัวรอดในทุกสถานการณ์นะครับและนะครับผมเองนะครับมีประสบการณ์หลายๆอย่างที่ได้มาจากการเป็นทหารนะครับประสบการณ์เหล่านี้จะเกิดกับผมไม่ได้และจะเกิดกับเราทหารใหม่หลายๆคนไม่ได้ถ้าขาดผู้ฝึกที่ดีนะครับขอเสียงปรบมือให้ร้อยตรีพิชัยยุทธปัญญาเดชาโชติอีกครั้งหนึ่งครับ